นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมล สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทาง YouTube ที่เคารพนะครับนี่คือรายการชื่อในบริบทหรือ In Context แต่เป็นภาษาไทยนะครับโดยกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลทาง YouTube ของ 96.5 FM เท่านั้นเช้าวันศุกร์ 6 โมงเช้าเป็นต้นไป 20 นาทีเราจะคุยกันเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เป็นตอนที่ 1 ของ การตัดสินใจของผม ว่าเห็นชอบ ให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในการตัดสินใจนี้ก็เป็นการตัดสินใจเชิงวิชาการ ปรัชญา เหตุผลความเป็นมาของ ความที่จะต้องมีรัฐธรรมนูญในระบอบที่จะต้องเป็นประชาธิปไตย แล้วเหตุผลที่หนึ่งที่พูดไปในสัปดาห์ ที่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นเหตุผลเดียวแหละครับที่ จะตอบคำถามได้ว่าทำไมจึงเห็นสมควรให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งหมดที่ต้องเขียนกันใหม่เนี้ย ที่มันต้องเขียนใหม่หมดนะมันเป็นเหตุผลที่ว่า มันไม่ได้มาจากประชาชน อันนี้ผมอธิบายไปแล้ว20นาทีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมจึงจะไปกากบาทเห็นชอบว่าสมควรให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่อ้างอิง หลักการปรัชญาวิชาการประชาธิปไตย อ้างอิงไว้นะครับ ส่วนการถกเถียง ด้วยเหตุผลทางการเมืองแต่ละท่าน ต่อว่าไม่ชอบนะหรือบางท่านอาจจะแรง <laughs> ก็ผมคิดว่าแต่ละคนก็ไปคิดกันเอาเองนะครับ ผมคิดว่ายังไงเราจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งหมด ความคิดเห็นนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นที่แพ้กระแสข่าวสารทุกวันนี้ เพราะมันไปอิงกับพรรคการเมืองที่คิดคล้ายกันแต่คนละเหตุผลกันกับผมนะครับแต่ยังไงผมก็จะต้อง กาว่าเห็นชอบ ว่าสมควรให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยเหตุผลสำคัญ ทวนอีกทีนะครับ3เหตุผล ที่มา ของรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ต้อง เอาใหม่หมดนะครับเพราะที่มาไม่ได้มาจากประชาชนมาจากพวกทหารยึดอำนาจแล้วตั้งคณะร่างรัฐธรรมนูญต่อให้ร่างดีอย่างไรซึ่งมันก็ไม่ดีแหละนะ ผมก็ไม่รับครับนะผมเป็นพวก ยึดมั่นปรัชญาและอุดมการณ์ ของการ มีส่วนร่วมของประชาชนนั้นที่มาไม่ถูกก็ต้องว่ากันใหม่ รูปแบบและเนื้อหายังไม่ได้พูดถึงนะครับหมายความรูปแบบการเขียนรัฐธรรมนูญจะเป็นยังไง และเนื้อหาจะเป็นยังไงจะเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ฝ่ายที่ไม่ต้องการ ให้คงสถานภาพสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นเดิมและจะเปลี่ยนไปยังไงไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องลงประชามติและถกเถียงกันตอนนี้ ถ้าถึงเวลาว่าให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมด แล้วค่อยมาเถียงกันว่าผม จะคงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นเรื่องเนื้อหานะครับ เนื้อหาข้างในเรายังไม่ต้องเถียงกัน เราเถียงกันแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ จะร่างใหม่ทั้งหมด หรือไม่ แล้วก็จะร่างยังไงยังไม่ต้องเถียงนะครับ เถียงมันเสียเวลานะครับ ยังไม่ต้องเถียงนะเถียงเฉพาะว่าเขียนใหม่หมดไหมนะ ไอ้ที่มีอยู่มันไม่ดียังไงนะครับ เหตุผลผมง่ายมากคือเขียนใหม่หมดครับ ที่มีอยู่มันไม่ดีเพราะว่าประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เพราะว่าเป็นการตั้งคณะบุคคลขึ้นมาเขียน และบังคับใช้กับเราโดยเราไม่หือไม่อือ ท่านผู้ฟังที่ กำลังนั่งเถียงกลับในตอนนี้นะครับ ก็อาจจะเถียงว่าเอ้ยประชาชนเขามีประชามติเห็นชอบรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 นี้แล้วนะ ก็ใช่ครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ารัฐธรรมนูญฉบับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี้เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน มันมาจากคนของ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ช่วยกันเขียน แล้วก็เขียนเสร็จก็จะใช้ละ ก็ไปถามประชาชนว่าเอาไหม ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการเขียนนะครับ ก็แค่ไปลงประชามติว่าโอเค ใช้ไปนะครับ ผมไม่ได้ไปลงประชามติให้ใช้หรือเห็นชอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงยืนหยัดแข็งกร้าวไม่เอารัฐธรรมนูญที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วม อาจจะเป็น ทิฏฐิส่วนตัวของผมอย่างหนึ่งและสำคัญมากๆก็คือว่าผมเคยร่วมเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มาจากประชาชนโดยตรงโดยอ้อม 8 เดือนทำงานกันหนักมาก ผมจึงเสียดายความดีงามของที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนั้นไง เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไม่เอารัฐธรรมนูญที่ไม่เหมือนกับที่ผมเคยทำอันนี้ผมก็เหมือนคนมีทิฐินะครับ แต่ยืนยันว่า เหตุผลเดียวที่จะต้องร่างใหม่ก็คือไอ้ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ย ไม่ได้มาจากประชาชนจบนะครับ ส่วนรูปแบบ ว่าจะแก้ไขอะไรยังไงจะเขียนใหม่ยังไง ผมว่าเอาไว้เมื่อประชามติหลังวันที่ 8 กุมภาพันธ์มีมติออกมาอย่างไง ถ้ามีมติออกมาบอกว่าไม่เอาเอาอยู่อย่างเดิมงั้นเราไม่ต้องทะเลาะกันต่อไป เราก็อยู่กันไปนะครับ ผมก็อยู่ได้เดี๋ยวผมก็ตาย 10 ปีกว่าข้างหน้าผมตายแล้วนะครับ ผมก็จะบ่นไว้ให้เป็นที่บันทึกว่าความคิดทางวิชาการ และประชาธิปไตยที่แท้จริงตั้งแต่กรีกโบราณมาประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการวางกฎบัตรกฎเกณฑ์อันเป็นโครงสร้างของการบริหารจัดการประเทศ แบบไหนอย่างไร ต้องมาจากการช่วยกันเขียนทางตรงและทางอ้อมที่มานะครับ รูปแบบ จะเขียนแบบไหนในรูปแบบนะครับ ไม่ใช่เนื้อหา เดี๋ยวมีจังหวะผมจะค่อยๆเล่าต่อไปนะครับ ทั้งๆที่ไม่จำเป็นต้องเล่า เพราะว่ายังไม่มีประชามติเรื่องจะเขียนอย่างไรนะครับ แต่ว่าเหตุผลที่ ผมว่าต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ผมก็ต้องคิดต่อไว้แล้วล่ะว่ารูปแบบมันจะเป็นยังไง ส่วนเนื้อหา ก็เถียงกันอีกผมว่าเป็นปีครับว่าจะลงเอยว่าเนื้อหาเราจะเป็นประชาธิปไตย แบบไหน หรือเราจะไม่เป็นประชาธิปไตยเลย นะเราจะเอาระบอบ สมบูรณาญา ระบอบกษัตริย์สมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือราชาธิปไตยกลับไปใช้ให้เต็มที่เลยนะหรือเราจะแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมว่าเถียงกันไปก็เหนื่อยเปล่ากลุ้มใจนะครับเอาไว้ถึงเวลาเถียง ผมว่าจะเถียงกันไป2ปี3ปีแหละกว่าจะได้รัฐธรรมนูญที่ได้เนื้อหาที่ประชาชนพอใจเพราะยังไม่รีบเถียงยังไม่รีบมีความสุขหรือความทุกข์ในตอนนี้ตอนนี้อยากจะมีความสุข ว่าประชาชนไปกา เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบแล้วแต่ท่านจะเลือกกานะครับ ว่าท่านมีเหตุผลอะไรเท่านั้นส่วนผมนี่ง่ายมากคือเหตุผลก็คือสมควรให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยเหตุผลที่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่ได้มาจากประชาชน ต้องมาจากประชาชนเท่านั้นนะครับ ส่วนรูปแบบสั้นกระชับเฉพาะโครงสร้างใหญ่และยืดหยุ่นได้เนี่ยเป็นรูปแบบที่ผมปักใจเอาไว้ ถ้าเกิดประชามติวันที่8นี้ ความคิดเห็นคล้ายผมชนะซึ่งคงไม่ชนะนะครับแต่ถ้าชนะ หลังจากนั้นเราก็จะคุยกันสักปี2ปี ว่าเราจะมีรูปแบบการร่างรัฐธรรมนูญใหม่อย่างไรใครจะมาร่างและจะร่างยังไง แล้วก็รูปแบบ ที่ผมว่ามันจะต้องสั้นกระชับเฉพาะโครงสร้างใหญ่ๆและยืดหยุ่นได้เนี่ยมันเป็นหลักวิชาการครับ ท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าไม่เอาเราไม่ต้องมาวิชาการกันต้องเอาครับเพราะว่า มันต้องมีหลักในการคิด ส่วนจะเปลี่ยนหลักหรือแก้หลักให้มันโยกเยกโคลน โอนเอ็นค่อยไปทะเลาะกันทีหลังนะ เพราะเมื่อตกลงว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สมมติว่าตกลงจะมีนะครับก็ค่อยมาเถียงกันเรื่องรูปแบบ หลังจากนั้น เราก็จะมาเถียงกันเรื่อง เนื้อหานะ เนื้อหาของประชาธิปไตย เนื้อหาของรัฐธรรมนูญนะครับว่ามันเป็นยังไงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญนะครับก็คือเป็นเนื้อหาที่จะต้องเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันนี้ผมเตรียม ถกเถียงไว้แล้วนะครับนะ ถ้า ข้อ1มาจากประชาชนนะครับ ข้อ2รูปแบบสั้นกระชับเฉพาะโครงสร้างใหญ่ยืดหยุ่นมันมีแค่ไม่กี่คำนะครับแต่เราคุยได้ยาวนะรูปแบบนะครับสั้นกระชับยืดหยุ่นได้อันนี้ตามที่เรียนในชั้นเรียนมาตั้งแต่เป็นหนุ่มจนแก่เลยนะครับทางรัฐศาสตร์ เถียงกันได้แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะลองอธิบายในเวลาสัก5นาที10นาทีที่เหลืออยู่เสร็จแล้วพอ ถึงเวลาที่เราจะเถียงกันถึงเนื้อหา นะของการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างสมบูรณ์เนี่ยเนื้อหาที่ว่าเนี่ยครับข้อ3เนี่ยก็คือว่าเนื้อหามันจะต้องเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ เรื่องนี้คงไม่ต้องมาเถียงว่าเราจะเป็นประชาธิปไตยจะเป็นทุนนิยมหรือเป็นสังคมนิยมหรือจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือจะไม่เอาระบอบอะไรยังไงแต่เราจะเป็นประชาธิปไตยผมว่าอันนี้โอเคนะครับ นั้นเอาไว้เถียงอีกประมาณ3ปีข้างหน้านะครับถ้าผมยังมีเรี่ยวแรงอยู่ เพราะฉะนั้น ในโอกาสที่เราจะไปลงประชามติพร้อมกับกาอีกใบหนึ่งเพื่อเลือกผู้แทนราษฎรใครก็แล้วแต่นะครับนั่นผม แล้วแต่ท่านผู้ฟังเราก็โตๆด้วยกันแล้วคิดเองเป็นต่อให้ท่าน ประกอบอาชีพหลากหลายไม่ใช่วิชาการหรือว่าสื่อมวลชนท่านเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ท่านก็มีความคิดเห็นเลือกสสได้ตามใจปรารถนาจะใช้หลักวิชาการหรือจะใช้นโยบายหรือจะใช้ความรู้สึกร่วมหรือใช้ความผูกพันส่วนตัวอันนี้เป็นกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตยที่ค่อยเป็นค่อยไป ผมมิอาจจะไปบังคับให้ประชาชนอ่านหนังสือเพลโตโสเครติสอะไรอย่างที่ผมอ่านกับพวกนักวิชาการได้ไม่เป็นไรนะครับช่วยกันคิดนะครับผมคิดอะไรได้ก็บอกนะท่านไม่เห็นด้วยก็เถียงมาก็เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการจะไปกาเห็นชอบ ว่าสมควรให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ย ผมจะช่วยคิด ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนการกาเลือกผู้แทนตามสบายครับ ผมพูดยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีหน้าที่จะไปโอนเอียงโน้มน้าวจิตใจท่านได้แต่ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังฝังลึกในแง่ปรัชญาชีวิตรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยหน่อยในทางรัฐศาสตร์และปรัชญานะครับว่าถ้าประชาชนไม่มีส่วนร่วมมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย ถ้าประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งสวโดยตรงเราก็ไม่มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ ถ้าประชาชนไม่มีส่วนร่วมโดยตรงในการคัดสรรตัวแทนประชาชนในหน่วยงานองค์กรต่างๆมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ มันหลากหลายเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่มาก็ไม่ใช่ เนื้อหาก็ยืดยาดไม่กระชับนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกันต่อไป ตอนนี้ ขอพูดเรื่อง ความกระชับหรือเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ ในเวลา 5-6 นาทีที่เหลืออยู่หน่อยนะครับว่ารูปแบบสั้นกระชับเฉพาะโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ย ปกติที่ผม สรุปย่อไปว่าเนื้อหาต้อง สั้นกระชับเฉพาะโครงสร้างใหญ่ๆไม่ใช่มีมาตรา200-300มาตราเยอะแยะไปหมดเหมือนรัฐธรรมนูญของไทยซึ่งมันมากเกินไป มันเป็นการผสมปนเประหว่าง ตัวรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎบัตรแห่งชาติกับกฎหมายลูกหรือว่า constitutional law กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งเอามาใส่ปนเปกันไปหมดมันไม่ใช่หลักวิชาการเขียนรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องดีงามงดงามแต่มันไม่ได้ผิดถึงขนาดผิดกฎหมายอาญาที่ไหนนะครับเพียงแต่ว่ามันเชยอะนะครับ เรานึกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นแก้วสารพัดนึกเขียนอะไรก็ได้อยู่ในนั้นแล้วทำตามนั้นหมด บางคนก็หลงระเริงไปบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ปราบโกงไม่มีรัฐธรรมนูญที่ไหนจะไม่มีการปราบโกง กฎหมายและเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายคือผู้ปราบโกงเราต้องการจะปราบการโกงของใครคุณไปเขียนกฎหมายลูก กฎหมายหลานกฎหมาย ตามขั้นตอนนะตามมากฎหมายอาญาแพ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งกฎหมายว่าด้วยการตัดสินผิดถูกของการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่นักการเมืองอันนั้นต้องไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญจริงๆที่ดีเนี่ยต้องสั้นอ่านง่ายเข้าใจง่ายชาวบ้านอ่านได้จบแป๊บเดียวแล้วก็ชีวิตก็งดงามนะฮะนั้นรูปแบบกระชับสั้นเนี่ยผมจะขออ้างอิง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ครั้งที่ พวกกระผม 99 คนที่เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนปี 2540 ได้เข้าเฝ้า ก่อนที่เราจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ทำงานร่างรัฐธรรมนูญกันนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัส แล้วเราคิดว่าอันนั้นถูกต้องดีงาม 100% ไปหมดในทางรัฐศาสตร์และปรัชญาเพราะเราถกเถียงได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับสถาบันเกี่ยวกับความคิดเนี่ยแต่ผมฟังพระราชดำรัสแล้วมาอ่านดูแล้วแล้วกลับมาทบทวนความรู้ที่เรียนมาจากโลกตะวันตกและปรัชญาประชาธิปไตย แสดงว่าพระเจ้าอยู่หัวเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญที่ดีเป็นอย่างไรนะครับ แล้วประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นของ ประเทศกรีซสมัยโบราณ และต่อมาก็เป็นของชาวตะวันตกเราอยากเป็นเหมือนเขาเราจึงต้องเรียนรู้ว่าเอาไงดีนะครับ พระราชดำรัสพระราชทานแก่สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญณศาลาดุสิตดาลัย วันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2540 มีดังต่อไปนี้ สภาร่างรัฐธรรมนูญนี้ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งในระยะก่อนนี้ก็เคยมีเหมือนกันแต่สภานี้ได้มีการตั้งด้วยวิธีการที่ไม่เคยมีมาก่อน และทุกๆท่านก็เป็นผู้ที่ได้อาสาเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ การที่ท่านได้อาสาและท่าน เป็นผู้ที่เป็นกลาง หมายถึงไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดๆก็เชื่อว่าท่านจะมีความสามารถที่จะร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ได้อย่างดี การร่างรัฐธรรมนูญนี้เป็นงานที่ ไม่ใช่ง่าย แต่ไม่ใช่ยากสำคัญอยู่ที่แต่ละท่านจะต้องได้ศึกษา ว่าในโลกนี้มีรัฐธรรมนูญหลากหลายซึ่งบางฉบับก็สั้นบางฉบับก็ยาวเป็นเหมือนหนังสือเป็นปึกใหญ่ ปัญหาอยู่ที่ว่าท่านจะตัดสินที่จะสร้างหรือร่างรัฐธรรมนูญให้ยาวหรือสั้น แต่เข้าใจว่าถ้ามีข้อความมากเกินไปจะลำบากในการที่จะสร้างรัฐธรรมนูญที่เหมาะสม เพราะความจริงรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่เป็นแม่บทหรือเป็นกฎหมายที่วางระเบียบกว้างๆ สำหรับที่จะปกครองประเทศ นอกจากนั้นก็ควรจะมีการร่างกฎหมายที่เขาเรียกกันว่ากฎหมายลูกง่ายกว่าที่จะเอากฎหมายทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน เพราะว่าการแก้ไขจะลำบากส่วนการแก้ไขนั้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ควรจะลำบากเกินไป เพราะว่าโลกก็เจริญหรือวิวัฒนาการไปเรื่อยจะต้องให้รัฐธรรมนูญนี้สามารถที่จะใช้ ในโอกาสทุกโอกาสฉะนั้นข้อสำคัญอย่างหนึ่งของรัฐธรรมนูญก็คือจะต้องคล่องตัว พระราชดำรัสต่อไปต่อพวกเรานะครับเมื่อปี 2540 ที่ศาลาดุสิตดาลัยวันที่ 18 มกราคมว่า นอกจากนี้ก็มีสิ่งที่สำคัญคือจะต้องให้สามารถที่จะร่างกฎหมายที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญนี้โดยง่ายและไม่มีปัญหากำกวม ฉะนั้นการสร้างหรือการร่างรัฐธรรมนูญนี้จะต้องมีความสำคัญอยู่ที่ให้แจ่มแจ้ง การร่างรัฐธรรมนูญนี้มีความลำบากอยู่อย่างหนึ่งคือจะต้องสรรหาคำที่เหมาะสมไม่กำกวมลงในกฎหมายที่ไม่เยินเยอะ แต่ละท่านผู้มีความรู้อยู่ 98 คนตามหลักควรจะมี 99 แต่เดี๋ยวนี้ท่านมี 98 ก็คือหายไปคนหนึ่งนะครับท่านลาออกไปก็จะต้องพยายามที่จะพูดกันเพื่อที่จะเลือกสรรคำเหล่านี้ ให้เหมาะสม ไม่ใช่จะให้ตกลงกันง่ายเกินไป แต่ไม่ใช่ให้ตกลงยากเกินไปเพราะว่าท่านมีเวลาจำกัดที่ได้พูดอย่างนี้ก็เป็นการพูดแบบคร่าวๆและรวมๆ เข้าใจว่าท่านทั้งหลายจะมีความสามารถที่จะร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญที่จะใช้งานได้ ในการนี้ก็ขอให้ท่านทุกคนมีความสามารถและมีความตั้งอกตั้งใจที่แน่วแน่และสามารถที่จะปรองดองกันหาคำที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญนี้ด้วยดี การนี้ก็ขอให้ท่านถึงพร้อมด้วยกำลังกายกำลังปัญญาที่จะปฏิบัติงานนี้ให้เป็นผลสำเร็จ ก็ขอให้ทุกๆท่านจงประสบแต่ความเจริญและความสำเร็จในการนี้ จบ พระราชดำรัส ว่าด้วยเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญณศาลาดุสิตดาลัยวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2510 ต่อหน้าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญยุคที่มาจากประชาชน 99 เหลือ 98 ตอนนั้นท่าน จะเรียกว่าน้อยใจลาออกไปคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับไม่ต้องย้อนกลับไปคุยให้ขมขื่นหัวใจแต่ว่าเราก็ร่างกันมานะครับ อันนี้เป็นพระราชดำรัสเป็นรูปเล่มที่พวกเราทุกคนได้รับตอนที่เป็นสสรผมก็ปกป้องเอกสาร ปกสวยปกเนี้ยภปรเก็บไว้ที่บ้านแล้วพลิกอ่านพลิกอ่านตอนที่เป็นสสรร่างกันเสร็จนะครับปี 2540 เนี่ย แล้วเราก็รวมตัวกันว่าเดี๋ยว10 ปีเรามาจัดงานฉลองมันไปไม่ถึง10 ปีครับ ไปไม่ถึง10 ปีนะครับแค่6 ปีพวกก็ยึดอำนาจแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญนี้ทิ้งเสียแล้ว แล้วที่จริงก็คือว่าพวกเราก็ไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ที่เทอะทะยืดยาว ไม่ได้เชื่อหลักวิชาการที่พระเจ้าอยู่หัวทรงอธิบายไว้ซึ่ง ผมยืนยันนะครับว่าเป็นหลักวิชาการที่เรียนมาจริงๆนะครับอาจารย์ที่ไหนๆก็สอนอาจารย์ผมก็สอนว่ารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยมันจะต้องกระชับไม่เยินเยอะ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆและยืดหยุ่นแก้ไขได้อันนี้พูดกันมาเป็นร้อยปีแห่งรัฐศาสตร์แล้วนะครับ เจ้าอยู่หัวพูดเมื่อมีพระราชดำรัสเมื่อปี 2540 กับพวกเราสสร จำนวน 98 คนนะจาก 99 คนเนี่ย ว่าต้องยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นนักวิชาการในโลกนี้ เขาบอกชัดเจนศึกษาแล้วละรัฐธรรมนูญต้องสั้นกระชับอ่านง่ายจบไวไม่ต้องเยินเยอะภาษากระชับแล้วก็รายละเอียดไปอยู่ในกฎหมายลูกกฎหมายหลานนะครับไม่ใช่มาปนกัน เหมือนของเราเนี่ยฉบับ 40 ก็ใช่นะครับ <laughs> ก็ปนกันอยู่มันก็ยาวแล้วฉบับ 40 ก็ยืดยาวเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็พบว่าเอาใหม่ดีไหมนะครับ <laughs> เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับ ที่ร่างมายาวเนี่ยร่างให้มันสั้นลง รายละเอียดต่างๆก็ไปแก้ไข ในรูปแบบขั้นตอนของกฎหมายนะครับอย่างผมยกตัวอย่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มาจากประชาชนมาจากคนของนายทหารผู้ยึดอำนาจ ร่างกันไปร่างกันมาก็ รวมทั้งสิ้น200กว่ามาตรามาตราสุดท้ายนี่มาตรา279มาตรานะ279มาตราเนี่ยถือว่ายาวเกินไปผมว่าให้เหลือมันสัก ไม่เกิน100มาตราก็ได้นะครับรายละเอียดก็ไปเขียนเป็นกฎหมาย ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ผมร่างหนักเข้าไปอีกครับ336มาตรานะเพราะฉะนั้น พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสเราก็ไม่เชื่อเราก็จะเขียนละเอียดแต่โอเคผมจะปกป้องความละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะหลายมาตราของรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย คล้ายๆก็ว่าเรามีปัญหาเยอะ เราอยากจะแก้ปัญหาด้วยรัฐธรรมนูญทุกอย่างแล้วเราคิดว่ารัฐธรรมนูญมันศักดิ์สิทธิ์ ทำอะไรได้หมดตามรัฐธรรมนูญแก้โกงปราบโกงได้ซึ่งมันไม่จริงหรอกนะครับ ถ้าปราบโกงได้มันต้องปราบไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงเขียนดักทางไว้เยอะเพื่อกันไม่ให้คนโกงต้องการคนดีเข้าแต่มันก็ไม่ได้ผลไงเพราะฉะนั้นเราต้องไปทำที่กฎหมาย รูปแบบสั้นกระชับเฉพาะโครงสร้างผมจึงขออ้างอิงหลักวิชาการที่เรียนมาในสายรัฐศาสตร์รัฐธรรมนูญ ศึกษา ไม่มีใครเถียงนะ ว่ามันต้องเป็นโครงสร้างแบบนี้พอผมไปฟังพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัวอย่างที่อ่านไปเมื่อกี้นะครับสั้นกระชับ ยืดหยุ่นได้นี่ใช่เลยครับใช่ถูกต้อง นักวิชาการทั้งโลกก็ เขียนพูดและสอนคล้ายกับที่ในหลวงสอนเรา พวกเราไม่ทำกันเองต่างหากนะครับเอาละครับ นี่คือเหตุผลที่สอง จะต้องร่างใหม่หมดทั้งฉบับแม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องเถียงกันวันนี้นะครับว่ารูปแบบสั้นกระชับจะเป็นยังไงแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับสั้นกระชับ ส่วนเนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็ยังไม่ต้องเถียงแต่ไม่แน่ว่างๆก็เอามาคุยกันก่อนก็ได้ แล้วมันต้องคุยกันยาวเป็นปีนะครับพูดถึงว่าประชุมสัมมนาอบรมถกเถียงอภิปรายตะเวน โรดโชว์ อบตอบจทั่วประเทศนะครับให้ประชาชนมาคุยกันชุมนุมกันผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมแล้วก็เชิญคนเก่งๆเรื่องประชาธิปไตยมาบรรยายครับนะผมจะ อาสารับบรรยายนะไม่ใช่ผมเก่งนะผมพอพูดได้นะครับว่าประชาธิปไตยที่ดีเป็นยังไงก็เหมือนอาจารย์รัฐศาสตร์ทุกคนที่สอนรัฐศาสตร์อยู่พูดได้ก็ออกไปพูดซะสักปีหนึ่งนะครับจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวไปวันละ 200-300 บาทก็ได้นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็เพียงแต่จะบอกว่า ถึงวันลงประชามติ ผมคิดว่า ประชาชน น่าจะมีความรู้สึกคล้ายผมบ้าง <laughs> นะก็คือว่า อยากมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญจริงๆผมมีส่วนร่วมแล้วแต่มันล้มเหลวคือเขาฉีกทิ้งไปแล้ว อยากจะให้วันเวลาประชาชนเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญกลับมาอีกสักครั้งหนึ่ง นะก็ต้องช่วยกันลงประชามติอันนี้ผมจะเอียงเล็กน้อยนะครับว่าเข้าข้างตัวเองแต่ผมมีเหตุผลทางวิชาการเท่านั้นไม่แต่ผมคิดว่าความคิดของผมเนี่ยไม่มีใครเข้าใจแล้วก็คงแพ้นะครับเพราะว่าเขาจะไปเอาความคิดร่างใหม่ทั้งฉบับไปโยงกับพรรคการเมืองที่ เขาไม่ชอบซึ่งมันไม่เกี่ยวกัน ผมพูดในเชิงวิชาการและปรัชญาชีวิตของประชาชนชาวไทยหมดเวลาของรายการ ในบริบทของสมเกียรติ อ่อนวิมลในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอให้รัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนจริงๆเถอะนะครับสวัสดี นั่นคือในบริบทของสมเกียรติ อ่อนวิมลสวัสดีครับ